สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดเผ็ดปลาไหลครับ ขั้นตอนแรกก็เอาพริกแกงไปผัดกับน้ำมันครับ ผัดไปเรื่อยๆ จนพริกแกงหอมได้ที่แล้วครับนี่ พอพริกแกงหอมได้ที่ก็เอาปลาไหลใส่ลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดไปเรื่อยๆ ครับ สีสันนะครับ สีสันน่าทานครับ หอมเชียวเลยครับ เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทิ้งไว้สักครู่ครับ นี่ครับ พอปลาไหลสุกแล้วครับนี่ สีสันน่าทานครับนี่ นี่ครับ แล้วค่อยปรุงรสครับ นี่สีสันน่าทานครับ แล้วก็ปรุงรสครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับ ผงนัวหรือผงชูรสครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ทิ้งไว้สักครู่ก็ใส่ใบกะเพราครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับนี่ ใส่พริกหั่นฝอยด้วยครับ นี่ครับ เพิ่มสีสันครับ สีสันน่าทานครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับ นำเสนอเย็นนี้ครับ